สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เนื่องจากว่าที่ไต้หวันเนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่มานะครับ แล้วก็มีการอัปเดตไอเทมใหม่เข้ามาก็คือไอเทมการบวกลดนั่นเองนะฮะซึ่งเวลาเราตีบวกตั้งแต่ขั้นบวก 5 ขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ขั้นบวกเนี่ยจะลดลงได้นั่นเองนะฮะเขาก็เลยนำไอเทมอันนี้เข้ามาใหม่นะครับเพื่อกันขั้นบวกลดลงนั่นเองนะฮะโดยในคลิปนี้นะครับผมจะทดลอง Refine Nostalgic Ornament นะครับซึ่งเป็น Talisman จากดันเรกนั่นเองนะฮะ โดยไอเทมสำหรับการป้องกันตีบวกลดลงเนี่ยก็จะเป็นไอเทม 3 อันนี้ครับที่เป็นสีเขียวอันนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของอาวุธนะครับที่ต้องใช้ Blaze Ore กับ Pure Jewel Stone นะฮะในการผสมกันนะครับ ชุดเกราะก็จะเป็น Blaze Ore กับ Chaos Jewel Stone นะฮะแล้วก็ประดับเนี่ยจะเป็น Pure Jewel Stone กับ Chaos Jewel Stone นะครับในการผสมกันนะฮะในแต่ละประเภทอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีของผสมที่แตกต่างกันไปนะครับโดยครั้งนี้นะครับผมจะตีบวก 5 ขึ้นไปนะครับในส่วนของ Talisman Drake นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็รวบรวมบราเดียมขั้นที่2เนี่ยมาจำนวนประมาณ 20 ชิ้นนะครับในการที่จะทดลองตีบวกโดยใช้ไอเทมป้องกันขั้นตีบวกลดลงนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของไอเทมนี้กันนะครับ โดยคาดว่าเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยน่าจะเข้ามาประมาณในช่วงที่น่าจะครบรอบ 1 ปีนะฮะ อันนี้ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีบราเดียมขั้นที่ 2 20 ชิ้นนะครับแล้วก็มีกันแตกจำนวน 4 อันนะครับ ซึ่งถ้าเรากดไม่ใช้ไอเทมป้องกันตีบวกลดลงเนี่ยไอตัวกันแตกเนี่ยเราจะใช้แค่ 2 อันนะครับแต่ถ้าเรากดใช้เนี่ยมันจะใช้เพิ่มเป็น 4 อันนั่นเองนะฮะก็คือเราจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรากดกันแตกออกนะครับไม่ใช้นะฮะก็จะไม่ส่งผลต่อตัวไอเทมที่ป้องกันขั้นตีบวกลดลงนะครับดังนั้นก็แปลว่าการตีบวกโดยใช้ไอเทมป้องกันตีบวกลดลงเนี่ยเราสามารถใช้ควบคู่กับกันแตกได้นะครับซึ่งพอมีการทำงานแบบนี้ครับก็เลยทำให้ผมคิดว่าการที่เราตีของสีขาวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้กันแตกก็ได้นะครับใช้แค่ไอเทมกันตีบวกลดลงก็พอนะฮะแต่ถ้าเป็นไอเทมสีทองอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะฮะ เดี๋ยวลองตีบวกกันนะครับ ตีบวก5ไปครับ ไม่ติดนะฮะ แล้วก็เสียของไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้แสดงว่าผมตีแล้วไอเทมเสียหายนะฮะ คือเสียไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งกันแตกหรือว่าไอเทมกันตีบวกลดลงนะฮะ ก็แสดงว่าการที่ผมโชคร้ายครั้งนี้ยังถือว่ามีประกันช่วยไว้ก็คือไอเทมกันแตกกับกันตีบวกลดลงนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาตีบวกกันต่อนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้กันแตกแล้วนะครับแต่ว่าจะใช้ไอเทมป้องกันขั้นตีบวกลดลงนะฮะ โอเคครับมาลองตีกันใหม่นะฮะ เอาไอเทมกันแตกออกนะครับ ตีบวกไปครับ ตีติดนะฮะแต่ว่าไอเทมกันขั้นบวกลดลงเนี่ยเสียไปด้วยนะครับแสดงว่าไม่ว่าจะตีติดหรือตีไม่ติดหรือว่าตีแหกเนี่ยก็จะเสียไอเทมนี้เสมอนะครับ อ่ะมาลองดูอีกทีนะครับเดี๋ยวลองบวก6กันนะฮะว่าจะติดไหมนะครับ ไม่ใช้ไอเทมกันแตกนะฮะ ลองดูครับ ไปครับ ตีติดนะฮะบวก6นะครับ ไอเทมกันขั้นตีบวกลดลงก็เสียเช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะว่าการที่เราตีติดหรือว่าตีไม่ติดหรือว่าตีแหกเนี่ยมันก็จะเสียไอเทมนี้เสมอนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่าในช่วงที่ตีบวก5ถึงบวก8เนี่ยเราก็เสียต้นทุนในส่วนที่ไอเทมป้องกันลดขั้นเนี่ยไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ ไหนๆก็บาเดียมเหลือนะครับ ก็มาตีบวกกันต่อนะฮะ โดยใช้ไอเทมกันลดขั้นนะฮะ โอเคครับ เอากันแตกออกเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับ ลองดูครับ ตีไม่ติดนะฮะ เสียของด้วยนะครับ อันนี้จาก 8 อันเหลือ 4 อันนะฮะ มาลองกันอีกทีนะครับ ไม่ติดนะฮะ ก็เสียของเหมือนกันนะครับ อันนี้ ก็จะเสียทั้งบาเดียม แล้วก็เสียทั้งไอเทมการลดขั้นเลยนะฮะ โอเค เราลองมาตีบวกกันต่อนะฮะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเค เอากันแตกออกนะฮะ ไปครับ ปึ้ง โอ้ ไอเทมเสียหายนะฮะ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ไอเทมกันแตกนะฮะ แต่ว่าใช้แค่ไอเทมกันตีบวกลดขั้นนั่นเองนะฮะ ไอเทมเสียหายเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองไปซ่อมก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาตีบวกกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
你也会拥有像我一样完美的肱二头肌。
ผมก็รวบรวมบาเดียมมาครบแล้วนะครับจำนวน 4 อันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาการลดขั้นก่อนนะฮะ 4 อันนะครับ โอเค มาครับ มาลองตีบวกครั้งสุดท้ายกันนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอากันแตกออกเหมือนเดิมนะฮะ ไปครับ ไม่ติดนะฮะ ก็เสียของเหมือนเดิมนะฮะ ก็ทดลองให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการที่เราจะตีบวกโดยใช้ไอเทมกันตีบวกลดขั้นนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะตีติดหรือตีไม่ติดหรือว่าตีแหกก็จะเสียไอเทมนี้เสมอนะฮะและเมื่อเราตีบวกไอเทมไปสูงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้ไอเทมนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ สำหรับช่วงเวลาที่คาดว่าจะนำเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วงที่หลังจาก Glass Hem นะฮะ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่า patch เซิร์ฟเวอร์ SEA เนี่ยก็จะมีบาง patch ที่มีรัดเข้ามาอย่างเช่นพวกสัตว์เลี้ยงนะฮะที่มีรัด patch เข้ามาก่อนนะฮะก็อาจจะมีการนำไอเทมป้องกันลดขั้นตีบวกเนี่ยเข้ามาเร็วขึ้นก็ได้นะฮะ ก็รอดูกันอีกทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ